พวกมึงจะมากราบมาเอาของกูทำไม มึงไปไหว้หลวงพ่อใหญ่วัดบ้านกรวดโน่น ของท่านศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าของกูตั้งเยอะ พวกมึงไม่จำเป็นต้องมาใช้ของกูเลย ของดีอยู่กับบ้าน พวกมึงยังไม่รู้ตัวอีก รวมสุดยอดตำนานปาฏิหาริย์ หลวงปู่ผาด วัดบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ หากจะกล่าวถึงองค์หลวงปู่ผาด ฐิติปัญโญ วัดบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งท่านนั้นได้บวชเรียนมาตั้งแต่อายุได้ 22 ปี เมื่อครั้งอดีตสมัยที่ท่านยังเป็นพระหนุ่มๆ นั้น ท่านได้ออกจาริกธุดงค์แสวงบุญไปยังในที่ต่างๆ เพื่อศึกษาหาความรู้ทางพระเวท และวิชาการแพทย์แผนโบราณต่างๆ ตามความเชื่อความนิยมของชาวพื้นบ้านในสมัยนั้น ท่านได้ไปศึกษาเล่าเรียนพระเวทวิทยาคมที่จังหวัดอุดรมีชัยประเทศเขมร ในสมัยนั้นจังหวัดอุดรมีชัยยังเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยครับ จากนั้นท่านได้จาริกไปศึกษาหาความรู้จากครูบาอาจารย์แทบจะทุกภาคของเมืองไทย และประเทศใกล้เคียงด้วย ท่านเคยธุดงค์ไปศึกษาวิชาอาคมที่นครวัดที่ประเทศเขมรเป็นเวลาถึง 8 ปีเต็ม จนมีความรู้เจนจบในไสยเวททุกแขนง แตกฉานในวิปัสสนากรรมฐานอย่างแจ่มแจ้ง ต่อมาเมื่อท่านได้มีอายุมากขึ้น ท่านได้รับถวายที่ดินจากชาวบ้าน จากนั้นท่านก็ได้บูรณะจากพื้นดินที่ว่างเปล่า จนเป็นวัดตาอี ให้เห็นเป็นรูปธรรมในปัจจุบัน สืบต่อมาหลวงพ่อริ่งเจ้าอาวาสวัดบ้านกรวดได้มรณภาพลง ชาวอำเภอบ้านกรวดจึงได้